สวัสดีครับผมสวัสดี FC บอลครับสวัสดี FC มาดามหน่อยครับ ตอนนี้ก็ EP นี้เรามาดูการเทปูนนะครับผมรถก็กำลังสิถอยเข้า แต่คิดว่าน่าจะยากลำบากแน่อยู่จักหน่อยเพราะว่า เพิ่นบ่มี หยังก็ เพิ่นสิต้องต่อท่อเข้าไปข้างในให้ลึกที่สุด นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งว่ามันท่อมันวางได้บ่นะครับ ตอนนี้รถกำลังเดินมา ระวังลมเด้อ ครับ ย่านแต่มันลมแล้ว
ลมบ่ลมไหมล่ะ ควรวางไก่บอล
ย่านแต่มันลมนี่แหล้ว
น้ำลม เพราะว่าน้ำลงนี่ครับ
มันไหลลง
เพราะว่า
ยังถมบ่แน่นปานใด
บ่น้ำลงนี่มือน่ะคือฝนตกกัน
นั่นแหละ
แล้วก็มันค่าจังเมตร2 เมตรเมตร50เลยบ่
เมตรอยู่ประมาณเมตรกว่าเมตรเศร้าเมตรเศร้า เดินน้ำมาเดี๋ยวเราพี่ก้อนแล้วกัน
ย่านแต่ลมนี่แหละ
บ่ลมหรอกมันแม่นอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวถอย
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถอยถอย เออมันมาขายมันอ่ะ
อีก อ๋อ
เอซ้ำเนี่ย อันตราย
เดี๋ยวเพิ่นเสริมเหล็กให้พร้อม นะครับ เสริมเหล็กให้ด้วย มันก็มีท่อเพิ่นอยู่ครับแต่ว่า ท่อมันต้องมีแนวค้ำ อาจจะเอารถนี่ละค้ำ <laughs>
เอามากันหมดจาน
เตรียมแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะดันให้อันนี้ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ